สวัสดีจ้าพี่น้อง คนสกลพลัดถิ่นบ่ได้มาเว้าจาจีโจยกับพี่น้องหลายมื้อหลายเว็น คาแต่ไปลงเพลง ร้องเพลงใส่ดนตรีให้พี่น้อง ปันพี่ปันน้องฟังอยู่ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสบ่ได้ท่องเพลง บ่ได้แต่งเพลง มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 14 สิงหาคม 2563 เนาะจ้าพี่น้อง ตรงกับวันศุกร์ คนทำงานสุดสัปดาห์เนาะจ้าพี่น้อง มื้ออื่นพักผ่อน มื้อนี้ก็ฝนตกฝนรินค่ะ อำเภออื่นจังหวัดอื่นก็สิตกคือกันล่ะ ข้อยว่า เพราะว่าไคแน่ตกแบบนี้ก็ชาวไร่ชาวนาเฮาก็สิได้กินข้าวกินน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง ทำการทำงานแล้วหาเงินได้ไว้ซื้อข้าว ก็จักสิซื้อข้าวนำไผเนาะพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเพิ่นเฮ็ดนาบ่ได้ เฮาก็บ่ได้กินข้าวคือกัน สาธุ ฝนตกมาก็ดีใจนำเพิ่น บ่ได้มาเว้ามาจากับพี่น้องหลายมื้อ บ่ได้มาทักมาทายหลายมื้อหลายเว็น คาแต่ไปร้องเพลงอยู่ แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้ไป คือสิบ่ได้แต่งเพลงดอกพี่น้อง ฝนก็ตก งานก็เข้า เฮ็ดงานตามหน้าที่เจ้าของ งานก็มีทำเด้ บ่แม่นว่าเฮ็ดโตไร้สาระไปร้องเพลงบอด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  แล้วบ่มีงาน บ่มีการทำ มีทำคือกันค่ะ ทำการทำงานก็ตรงนี้ ในเมื่องานตรงนี้มาก็ทำงานตามหน้าที่เจ้าของ มีความรับผิดชอบ รักในการทำงาน รักในงานที่เจ้าของทำ ตั้งใจทำงานจบเจือ แม้แต่สิขี้คร้านแหน่จักหน่อยก็บ่ได้ขยันพอปานใดดอกนะจ๊ะพี่น้อง บางเทื่อการขี้คร้านก็เฮ็ดให้คนอกอยากปากแห้งก็มีเด้ นอนเว็นอยู่เบิดมื้อบ่ได้กินหยังก็มีเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ตื่นเช้ามาก็มาก็ทำการทำงาน มีงานตามหน้าที่เจ้าของเข้ามาก็ทำให้มันแล้วซะก่อน ให้มันเสร็จสิ้น พี่น้องก็คือกัน เพื่อนๆคือกัน ทำอีหยัง เฮ็ดอีหยัง ให้รักในการที่เจ้าของทำ แล้วมันสิสำเร็จไปทุกๆอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง การว่าคำขี้คร้าน หรือว่า โอ้ย ลอยเด้ เมื่อยเด้ นอนอยู่ซื่อๆก็เมื่อยเนาะจ้ะพี่น้อง มิฉะนั้นอย่าขี้คร้าน ตื่นสาย ตื่นเช้ามาหาทำการทำงาน หาเงินหาคำ ให้คือกันเบิดทุกคน เฮาสิบ่อดตาย สิมาถ่าแต่รัฐบาลซอย มันบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง คนสกลพลัดถิ่นยังบ่ได้เอาหยัง ชูรสน้ำปลา ผงชูรสน้ำปลา ปลาแดก ปลาตำ บ่ได้เคยเอาค่ะ เพราะว่าออกจากเงินเฮานี่ เฮาหาได้ เฮาก็ซื้อกินได้ เฮาบ่ต้องไปเพิ่งไผ บ่ต้องแบมือใส่ไผ บ่ต้องถ่าไผ บางคนถ่าแต่ โอ้ย ถ่าไปรูดบัตรคนจน คืออยากเป็นแต่ค่ะคนจนนั่น บ่อยากรวยบ่คะ เขาประกาศว่าให้ไปลงทำบัตรคนจน พากันโห่ไปว่าซั่น ป้ายแดงก็มีจ้ะพี่น้อง อันนี้เว้าปันกันฟังซื่อดอก ถ้าเพิ่นว่ามาลงบัตรคนจนเด้อ ผู้ใดจนแล้วสิได้ของฟรี อย่าอยากจนหลายค่ะ ให้พากันอยากมี ให้พากันทำการทำงาน ด้วยลำแข้งเจ้าของ หาเงินจากกระเป๋าเจ้าของไปหาซื้อเอา อยากได้หยัง มันจั่งบ่ได้โทษผู้ใด มันจั่งบ่ได้เพิ่งผู้ใดนะจ๊ะพี่น้อง เอา ตอนนี้ทำงานก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิมาแต่งเพลง สิมาจาจิจ้วยให้ฟัง มาถามข่าวถามคราวพี่น้องว่าฝนฟ้าอากาศทางบ้านเจ้าดีทางคือทางนี้บ่ ศรีสงครามจังหวัดนครพนมนี่ โอ้ ฝนดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง แต่ว่าดีก็ดีแต่ฝนอยู่ดอก แต่ว่าลมกับฟ้ามาก็อยากลอยคือกันเนาะจ้า เอา ถามข่าวถามคราวผู้ใดทางใดฝนฟ้าดีก็ให้มาเว้าปันกันฟังแหน่เด้อจ้า สิได้หอบเงินไปถ่าซื้อข้าวไว้เด้ ทางนี้บ่ได้กินข้าวก็ได้ สวัสดีจ้า